เรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ปรามรับพระได้นะครับขอบคุณครับครับท่านผู้มีเกียรติและเพื่อนพ้องน้องพี่ชาววงการพระเครื่องนะครับ
ครับ
ตอนนี้
บรรยากาศงานประกวดเชียงใหม่นะครับงานประกวดเชียงใหม่นะครับ
กิจกรรมของการจัดงานประกวดพระเครื่อง โดยสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย
งานประกวดพระเครื่องเชียงใหม่ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่งานประกวดพระเครื่องนะครับ วันนี้นะฮะเรามีนี่นะครับหนึ่งองค์นะฮะ ปิดตาลาดปะเขานะครับ เดี๋ยวเราไปขายสายตรงกันนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่ไป อ่ะเนี่ยครับ นี่นะฮะมีพระมาปล่อยสวัสดีครับ นี่ ปิดตาวัดลาดปะเขา แหม
ผมมีเท่าไหร่ครับ
เอาแบบแบ่งนะเฮียเอา3,000อ่ะเป็นไงล่ะ เอา3,000ได้ไหม
สัก2,500
2,500ขาดเนี่ยเอางี้นะ ไม่ต้องต่อแล้ว เอา2,700แล้วกันนะ2,700เป็นไงบ้าง2,700อ่ะ
โอเค
โอเคนะโอเคโอเคครับ
นะครับตกลง
เดี๋ยวโอนนะเฮียนะ
ได้ครับผม
ครับ โอเค สวัสดีครับ ขอบคุณครับ